ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun Crypto Money นะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ shortlink นะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ผมเห็นก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ยัง แก้ shortlink ไม่ค่อยเป็นนะครับผม ทำไม่ค่อยคล่องนะครับ ต้องใช้คำว่าทำไม่ค่อยคล่องนะครับผม ในส่วนของการทำ shortlink นะครับมันก็จะน่ารำคาญตรง มีโฆษณามารบกวนนะครับผม ทำในแต่ละลิงก์มันก็เด้งเยอะนะครับสำหรับโฆษณา วันนี้ผมก็จะมา บอก ในส่วนของ ตัวบล็อกโฆษณานะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีตัวบล็อกโฆษณาตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการ ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมเรื่อยมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู วิธีการดาวน์โหลดใน Play Store กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับผม พอเพื่อนๆกดเข้าที่ Play Store แล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ BRAVE นะครับผม ในส่วนของตัวนี้เลยนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะครับ กดเข้าไปให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลด ให้เรียบร้อยนะครับผม กดดาวน์โหลดตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผม ในส่วนของตัวนี้ ใช้ดีเลยนะครับ เป็นตัวบล็อกที่ดีมากนะครับผม บล็อกโฆษณา ดีไม่เท่าไหร่นะครับเขายังให้เหรียญเราอีกนะครับผม ในการบล็อกโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงค์สำหรับเว็บนี้ไว้ใต้คลิป เพื่อเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องยุ่งยากในการเข้ามาค้นหานะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับตัวดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป ดู การทำ shortlink นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูสัก2-3 ลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะผม นี่นะครับผมก็จะเอาเว็บนี้เป็น เว็บตัวอย่างในการทำ shortlink นะครับ นี่นะครับผมในส่วนของ ที่เขาบล็อกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดที่หน้าสิงโตนี้ได้นะครับผม ผมก็ได้ปิดไว้นะครับผม ในส่วนของตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนี่นะครับผม เขาจะให้เป็นเหรียญBAT เรามานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดทำไปเรื่อยๆเลยนะครับผมยิ่งโฆษณาเยอะแค่ไหนนะครับเราก็จะได้สำหรับในเหรียญตัวนี้ไว กว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวผม จะพาเข้าไปดู ในส่วนของการทำ shortlink เลยนะครับว่าตัวบล็อกตัวนี้มันดีขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับยอด ที่ผมเคลมไว้นะครับ นี่นะครับผม 17,050 นะครับผม ก็เท่ากับ 0.001 นะครับ ZEC นะครับผม มันก็ไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสัก สองสามลิงก์นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปทำอันแรกกันเลยนะครับผม นี้นะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมโฆษณานะครับ นี่นะครับ บล็อกโฆษณาและสิ่งที่น่ากลัวต่างๆถูกบล็อกแล้วนะครับผม นี่โฆษณาที่มันขึ้นนะครับ ที่ถูกบล็อกไปนะครับผม ทำไวนะครับ ทำไวมากนะครับถ้าเข้ามาทำสำหรับตัวบล็อกโฆษณาตัวนี้นะครับ มัน ทุกทีเพื่อนๆเข้าไปทำใน Google Chrome มันก็ อาจจะเด้งไปหน้านู้นหน้านี้นะครับในส่วนของตัวนี้มันไม่มีเด้งไปไหนเลยนะครับผม ก็คือว่ายึดติดเลยนะครับ พอกดปุ๊บก็ไปปั๊บเลยนะครับ รอเวลาสักครู่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม1ลิงก์นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูพาเข้าไปทำอีกนะครับผม ทำให้เพื่อนๆดูอีกสัก ทีสองทีนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้มั่นใจเลยนะครับว่าตัวบล็อกโฆษณาตัวนี้มันดีนะครับดีมากๆนะครับผม อันนี้นะครับ กดปุ๊บไปปั๊บนะครับผม โฆษณาที่ถูกบล็อกก็ นี่นะครับ 16 โฆษณานะครับ เพื่อนๆลองไปเปรียบเทียบกันได้นะครับผม สำหรับในการทำใน Google Chrome นะครับกับ เว็บไซต์บล็อกโฆษณาตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ มันไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยนะครับผม ไม่ต้องกระดิกไปไหนนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับผม โฆษณายิ่ง เด้งขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะแปลงเป็นค่าเหรียญBAT นะครับผม นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็เสร็จไปอีกหนึ่งลิงก์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไป ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ สำหรับ Google Chrome กับ เว็บ สำหรับเว็บบล็อกโฆษณาเว็บนี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับผม ผมก็ทำคลิปเวลา 5 ทุ่มนะครับผมเวลานี้นะ <laughs> ผมก็ได้นั่ง ในส่วนของบางลิงก์นะครับผมก็ลืมบอกนะครับบางลิงก์นะครับผมเพื่อนๆ มันจะ กดบล็อกโฆษณาไม่ได้นะครับ ถ้าบล็อกโฆษณามันก็จะ error นะครับในส่วนของบางลิงก์นะครับ ยกตัวอย่างเป็น ตัวนี้นะครับผม มันก็มีไม่เยอะนะครับ ส่วนน้อยเลยนะครับที่จะเจอแบบนี้นะครับผม ก็ลองให้เพื่อนๆไปเปรียบเทียบกันดูนะมันแตกต่างกันมากนะครับผม ส่วนน้อยนะครับที่จะเจอแบบนี้นะครับผม ที่จะเจอที่ว่ามัน บล็อกโฆษณาไม่ได้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหน จะดาวน์โหลดมาทำผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปพิมพ์หาให้ เสียเวลานะครับก็มา คลิกที่ใต้ลิงก์ คลิกที่ใต้คลิปผมได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับ การดาวน์โหลดตัวบล็อกโฆษณาตัวนี้นะครับผม สำหรับ ShortLink 80 ช็อตนี้ครับผมก็ทำแค่20 นาทีนะครับผม ในส่วนของวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะผมมัวไปทำตัวอื่นนะ ผมก็ไปนั่งคัดเว็บ จะเอามาให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับผม หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะ ทำก็ ตามผมมาทำได้เลยนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะบอกว่ามันดีอะไรมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆไปเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับผม สำหรับ ใน Google Chrome กับตัวนี้นะครับแล้วก็ ผมจะบอกข้อเสียมันอย่างเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ข้อเสียของมันคือไม่มีภาษาไทยนะครับผม เขาก็จะเน้นเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีภาษาไทยให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมือใหม่คนไหนที่ ยังไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ คอมเมนต์ถามผมได้นะครับผม หรือว่าจะ แอดไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ ได้สอบถามการเป็นส่วนตัวนะครับผม สำหรับวันนี้ก่อนจากลาผมก็ขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม